ครับ สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆน้องๆสุผู้สุคนนะครับมื้อนี้ก็มีโอกาสพาพี่พาน้องมาชม นะครับมาชมเส้นทางนะครับเส้นทาง ภูเรือ ภูเรือไป หล่มสัก ภูเรือด่านซ้าย นะครับ ชีวิตคือการเดินทางนะครับการเดินทางคือประสบการณ์ประสบการณ์คือกำไรชีวิตนะครับ ภูเรือด่านซ้ายก็ประมาณสามสิบ สามสิบกว่าหน่อยๆพี่น้องสามสิบกว่ากิโลหน่อยๆภูเรือหล่มสักก็ประมาณเก้าสิบโลนะครับเก้าสิบโล นะครับทางหลวงแผ่นดินก็ หมายเลข สองหนึ่งนะครับสองหนึ่ง สองหนึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เริ่มต้นมาจากพุ่นนะ ถนนเอเชียนะครับถนนสายที่หนึ่งพุ่นนะ นะไปสิ้นสุดอยู่พุ่นนะ จอดเลย จอดเลยนะครับจอดเลย ระยะทางก็หลายร้อยโลอยู่พี่น้อง จำบ่ได้นะครับมันหลายเส้นทาง ผ่าน อ่า วิเชียรบุรีผ่าน บึงสามพันผ่านเพชรบูรณ์ผ่าน หล่มสักมานี่นะครับสักลมเก่ามานี่นะครับ มาด่านซ้าย ด่านซ้ายบ่ได้โตผ่านตัวอำเภอเด้พี่น้องมาผ่านแยกสี่แยก สี่แยกก่อนสิฮอดด่านซ้ายที่ไปจากภูเรือนี่นะครับ อ่าถนนเส้นนี้ก็มีบางช่วงนะครับที่เป็นสี่เลนที่เป็นสองเลนนะครับ ก็สิประมาณครึ่งต่อครึ่งพี่น้อง ครึ่งต่อครึ่งจากภูเรือไป ด่านซ้ายนี่นะครับครึ่งต่อครึ่งที่เป็น สี่เลนแล้วก็สองเลน นะครับบางช่วงสร้างแล้วก็ดูดีสวยงามเนี่ยคือช่วงนี้นะครับ สวยงาม นะครับ จะสลงแลนนะครับจะสลงแลนเพิ่นนะครับ อ่า สักพักหนึ่งก็จะเป็นสองเลนแล้วนะครับ บรรยากาศก็สองข้างทางบ่ต้องห่วงพี่น้อง บ่ต้องห่วงเลยแถวนี้ บรรยากาศดีอยู่ นะครับ หม้องจอดแวะพักแวะซื้อแวะชม เยอะแยะนะครับผลไม้รากไม้ ดอกไม้นะครับ พวกเบียร์พวกไวน์ไม่อยากโฆษณานะครับว่าของผู้ใด นะครับ แต่บ่แต่ผมบ่เห็นขายในเมืองไทยหรอกของพวกนี้เพราะเคยคุยกับเขาอยู่ นะครับเคยไปเยี่ยมชมโรงงานเขาอยู่ นะครับพวกไวน์พวก บรันดีนะครับ เขาเขาเขาบ่ได้ขายในไทยนะครับเขาขายต่างประเทศเขาบ่ได้ส่งขายในตลาดเมืองไทยเขาว่าเขาส่งขายตลาดต่างประเทศ เนาะ ว่าช่วงหลังนี่ว่าสิมาซื้อบาลันดี บ่มีนะครับบาลันดีขาดตลาดเขาเจ้าว่าอีก อีกสามปีหรือสี่ปีนี่ล่ะนะครับเขาเจ้าบ่มอยู่
มักได้
เออเขาเจ้าบ่มอยู่ นะครับ บ่มบ่ได้อายุเขาเจ้าก็บ่มาขายนะครับ
ต้องได้คุณภาพเท่านั้น
อืม
บ่ได้โฆษณาเพิ่นเด้อ
อันนี้บ่ได้โฆษณายี่ห้อนะครับบ่ได้โฆษณายี่ห้อผู้ใด
บ่ได้โฆษณาให้เพิ่น
บ่ได้โฆษณาให้ผู้ใดเพราะบ่ได้บอกยี่ห้อนะครับ ซึ่งผมก็เคยกินจน อ่า
จนเมา
บาลันดีเนี่ยผมเคยกินจน เมา หลงทางนะครับหลงทางกลับห้องนะครับ ย่างอยู่แม่ฮ่องสอนนะครับ ไปงาน เปิดเมืองไตนะครับเปิดเมืองไต เอาบาลันดีไปนำนะครับขี่รถผ่านก็ซื้อไปนำ ขวดหนึ่ง กินเบิดขวดหนึ่งนะครับ เบิดขวดหนึ่งกินเหล้าแซ่บเหมือนพี่น้องพยายามพี่น้อง อยู่แม่ฮ่องสอน พี่น้องเขาเจ้าก็กินเบียร์พุ่นล่ะแต่เจ้าของกินบาลันดี นะครับเมา หาทางกลับห้องบ่ได้นะครับเขาเจ้ามาส่งสองเที่ย <laughs> มา มาได้นะครับ อาเส้นนี้บ่บ่ได้ไปด้านซ้ายนะครับสิไปหล่มสักเลี้ยวซ้ายนะครับฮอด ฮอดแยกบ้านเองเลยเนี่ยฮอดด่านตรวจเนี่ย เพื่อข้างหน้าเฮานี่นะครับ อ่าสิไปบ่ได้ไปสองศูนย์หนึ่งสามนะครับถ้าไปสองศูนย์หนึ่งสามนี่สิไป ด้านซ้ายนะครับสิตามเส้นทางยี่สิบเอ็ดไปเลยนะครับหล่มสักเนี่ยออกซ้ายนะครับออกซ้าย ฮอดสี่แยกไฟแดงพีตาโขนนี่แหละ บ่รู้บ้านอีหยังนะครับจำบ่ได้หรอก ถ้าไปเส้นนั้นก็ ไปนครไทยได้นะครับเส้นนั้นไปนครไทยไปภูนมโลก็ได้เส้นนั้น ป่านนี้มาฮอดลมเก่าหกสิบเจ็ดลมสักเจ็ดสิบหกนะครับก็ประมาณจะห่างกันสิบกิโลประมาณนี้ เนี่ย เส้นนี้แต่เก่าสองข้างทางนี่เต็มไปด้วยอ่า นั่นก็แก้วมังกรเตะ แก้วมังกรนะแถวนี้ เขาปลูกแก้วมังกรกันหลาย
สิเย็นๆ
เย็นหนึ่งในอุณหภูมิสิบห้า สิบห้าองศา เย็นดอก ภูทับเบิกตรงไปภูลมโลตรงไป นะครับเส้นนี้ ถนนดีไร้ทางกว้างนะครับถนนดีไร้ทางกว้างเส้นนี้ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ด จากภูเรือไปหล่มสัก รอบหล่มสักนี่คือเส้นสายตรงเลยนะครับ สายตรง แต่เส้นสายอ้อมจักหน่อยก็ ไปด้านซ้ายเนาะ ไปด้านซ้าย เส้นสิอ้อมนิดนึง ซับซ้อนนิดนึงนะครับ สำหรับผู้ที่มีหม่องแวะหม่อง นั่นแถวพระธาตุศรีสองลักแถวด้านซ้ายน่ะก็น่าไปเส้นนั้น แต่ผมมื้อนี้ผมบ่มีนะครับผมยิงตรงเลยนะครับ ตรงไปหล่มสักเลย สักลมเก่า นะครับสิไปสิไปเลยดันพี่น้องสิไปเลยดัน นะ โอ้แถวนี้ก็รีสอร์ทก็หม้องพักหลายตัวนี่แหม อ่ะปลามังปลาแก้วมังกรเต็มที่อยู่แถวนี้พุ่นน่ะ ปรุงขึ้นมาใหม่สั้นสากลาก พืชเศรษฐกิจเนาะแถวนี้แก้วมังกรเนี่ย แม่นเบิด อ่ะใช้เส้นนี้บ่บ่จำเป็นต้องว่า สิถูกจับความเร็วพี่น้อง แล่นได้ตามอัธยาศัยนะครับเพราะเป็นเส้นสายป่าเส้น สายป่า แล่นได้เรื่อยๆ นะครับ ถนนก็ดี แต่ก็ยังมียางพาราอยู่ว่ะ แถวนี้โอ้ ยางพาราก็หลายพี่น้อง บ่มันหลายแต่แก้วมังกรเด้ ยางพาราก็หลาย สิไปอำเภอน้ำหนาวไปเลยด้านนี้ สิบ่ได้เข้าฮอดไอ้ หล่มสักเด้พี่น้องสิไปแยกซ้ายเลี้ยวซ้ายอยู่แถวบ้านอิหยังมันกกสะท้อนกกสะท้อน อิหยังนี่ล่ะนะครับ แถวนี้ล่ะ แก้วมังกรเขาเจ้ามาโพดโพดหลาย ส้มสามโลร้อยเนาะ สี่โลร้อย ส้มภูเรือ เอาวะ ส้มโชกุนนะ หึ เอาวะ ก็ไปเอาทั้งคู่ อาจจะมีสี่โลร้อยห้าโลร้อยก็ได้ ไอ้ถือก็นี่
สาม ก็ผสม แล้วตอน
โอ้โห ทางบ่ขี้ร้ายเด้อพี่น้องเอ้ยทางเส้นนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ บรรยากาศก็ดีบ่เงินหรอกนะครับตรงไร่ตรงนาภูเขา ยีราฟก็หลายอยู่เส้นนี้ บ่ฟ้าวมาแรงเลยเด้ออ่าวเอ้ยปล่อยจวดจักบาทก่อน มาบาด
ไฟไหม้ เพราะว่าเป็นของอาราดเด้ไฟไหม้ สงสัยต้องกับพวกเขาเจ้าเอามากวดกองไว้เป็นแถวเป็นแนว
เผาแล้วล่ะ เขา เดี๋ยวเห็นเป็นหมอกเป็นควันเนี่ยน่ะมัน นี่เขาเจ้าเผาป่าเนี่ยล่ะ ส่วนหลาย ขึ้นไปทางภาคเหนือ นี่ก็ถือว่าภาคเหนือเด้อนี่ ภูเรือจะเข้าหล่มสักเพชรบูรณ์ เดิม ภูเขาเขาเจ้าปลูกข้าวโพดข้าวเปียดแล้วแถวนั้น ทางกว้างขวางนะครับไล่ทางกว้างนะครับช่วงนี้ โอ้สามโลร้อยสี่โลร้อย สมโชคคุณ ภูทับเบิกตรงไปภูลมโลตรงไป
สุกบ่นี่
โอ้ยสมเขาบ่ใส่ถุงแบบนี้ ถุงแบบนี้ขายบ่ได้ดอกเอาไปกินเฮ็ดปุ๋ยเหรอรุ่นนี้ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ภูเรือเนาะภูเรือหล่มสัก คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดีครับ